ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2564 นะครับ เรามาติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์ที่นครปฐมนะครับ วันนี้ก็เลยขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เจ้าของบ่อนิดนึงนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดาบตำรวจพิทักษ์สารสุวรรณสุขครับ ที่นี่เป็นบ่อ ปลา หมู่ 3ตำบลบางพุทธอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะ บ่อนี้ตั้งใจไว้ว่าจะเลี้ยงปลาทับทิมเป็นบ่อระบบปิด เลยมองหาเครื่องกังหันตีน้ำครับ ก็มีความตั้งใจจะหากังหันน้ำมาช่วยตี น้ำอะครับแล้วก็อยากจะประหยัดค่าไฟด้วย ก็เลยศึกษา search หาในเพจ ก็ไปเจอกับ คุณสุเมธเนี่ย ดูแล้วน่าจะช่วยประหยัดไฟได้เยอะ ก็เลยติดต่อไปทางคุณสุเมธ ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าอุปกรณ์ได้รับประกัน1 ปีด้วยน่าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายค่าไฟด้วย เลย ลองดูทางคุณสุเมธครับ
ครับพี่พิทักษ์ครับผม บ่อเนี้ยจริงๆแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นบ่อที่อยู่ที่บ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นบ่อใหม่ฮะขุดใหม่เลย
อ๋อเป็นบ่อขุดใหม่ประมาณกี่ปีพี่หรือว่าถึงปียัง
ครับผม ยังไม่ถึงปีดีครับผมเป็นบ่อขุดใหม่แล้วมัน
อ๋อ ก็คือมีความคิดว่าขุดเพื่อที่จะ
ใช่ครับอยากจะเลี้ยงปลาใช่ครับ
เลี้ยงปลา อ๋อครับเพื่อที่จะเลี้ยงปลาใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับ ทีนี้ที่ อันนี้ผมได้คุยกับน้องๆของคุณพี่พิทักษ์ด้วยนะครับก็เลยว่า มีแนวคิดบอกว่าจะเลี้ยงปลาจะเลี้ยงปลาอะไรครับพี่
ตั้งใจอยากจะเลี้ยงปลาทับทิม
ปลาทับทิม ใช่ไหมครับปลาทับทิมเนาะ ก็เลยหาเครื่องตีน้ำ
ใช่ครับเนื่องจากว่าบ่อเนี้ย ผมขุดมาแล้วมันเป็นบ่อ ช่วย
ครับ ครับก็จริงๆครับจริงๆจริงๆนะครับผมฝากไว้เลยนะครับท่านใดที่ดูคลิปนี้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเราจะเลี้ยงปลาเป็นอาชีพหรือยังไงก็แล้วแต่ควรจะต้องมีกังหันตีน้ำ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์หรือกังหันตีน้ำทั่วไปก็ได้เพราะว่ามันจะเติมออกซิเจนให้กับปลาแล้วก็ทำให้ปลาโตไวโตทันกัน
ครับ
ครับผมทีนี้มันก็แค่มาคิดในยุคปัจจุบันว่าเอ๊ะอะไรที่มันมาทดแทนได้เพื่อที่จะ save ค่าไฟ นะครับประหยัดค่าไฟก็คือ ถ้าเราใช้กังหันตีน้ำที่ใช้ไฟหลวงเราก็ต้องมาแบกรับค่าไฟอยู่นะครับ แต่ถ้าเราใช้กังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับเราก็เอาลงน้ำปุ๊บมันก็ไม่ต้องไปจ่ายค่าไฟเหมือนตามที่เห็นนะครับท่านใดถ้าดูเพจของผมคลิปของผมวิดีโอของผม YouTube นะครับก็จะได้เห็นว่า มันตีได้อย่างนี้จริงๆนะครับ วันนี้ผมมาที่ บางเลนนะครับพี่ขออีกรอบหนึ่งครับสถานที่ที่ไหนครับ
หมู่ 3 ตำบลบางหลวง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมครับ
ถ้าท่านใดอยากมาดูเครื่องกังหันตีน้ำก็ พอที่จะ ขออนุญาตได้อยู่เนาะครับพี่เนาะ
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
ครับพี่ขออนุญาตขอบพระคุณมากๆนะครับพี่พิทักษ์
ครับผมครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับเรามาติดตั้งที่บางเลนนครปฐมนะครับ